Mazda Sky Active ครับ ปัญหาที่เจอนะครับรุ่นนี้ เจอบ่อยๆ นี่ครับ ตรงตำแหน่งบอก ความเร็ว ไม่โชว์เลย บางคันก็ ติดติดขาดขาด หายหาย นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ Sky Active ซ่อมได้นะครับซ่อมได้แล้วของใหม่ ไม่แพงครับ 30,000 กว่าบาท เดี๋ยวซ่อมให้ดูนะครับ นี่ครับหลักการขั้นตอนในการใส่ จอไมล์ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกุญแจให้ดูก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็เทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับกุญแจก็ พุชสตาร์ทนี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตรงนี้นะครับที่ว่า ชอบเสีย แล้วก็ เลขกิโลขาดขาดหายหายนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะลอง test เปิดกุญแจให้ดูครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูครับ แน่นี่นะครับ เทคโนโลยีล้ำสมัยนี่นะครับ เป็นจอยานอวกาศ เห็นไหมครับจะเห็นตัวเลขต้องมอง รัศมี 45 องศาจะเห็นนะครับจะเป็นเลข กิโล ถ้าเราแหงนหน้าไปข้างบนปุ๊บก็จะไม่เห็นอะไร พอมองต่ำลงมาปุ๊บนี่ครับก็จะเห็นอัตราความเร็ว ส่วนอันนี้ก็ ตัวตั้ง รีเซ็ต เลขกิโลนะครับ นี่นะฮะกด trip A trip B เลขไมล์สะสม โอ้อลังการครับ จอ พวงมาลัยก็สวยงาม จอมอนิเตอร์ก็สวยครับ สวยไปทุกอย่างครับ ดีทุกอย่างครับ ไม่ดีอย่างเดียว ไม่มีตังค์ซื้อครับ